สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy คลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงภาพยนตร์ของ Thor Love and Thunder กันนะครับถึงเรื่องราว 8 สิ่งที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ดูไม่ค่อยมีความ make sense สักเท่าไหร่ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยแล้วก็ขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้เอาไว้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการเปิดเผยเนื้อหาของหนังเรื่องนี้เยอะมากๆและประเด็นสำคัญของหนังเรื่องนี้ด้วยครับหากเพื่อนๆที่ยังหลบสปอยอยู่ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ มาเริ่มกันกับประเด็นแรกกันเลยครับผมทำไมค้อนโยเนียถึงทำให้อาการป่วยของเจนฟอสเตอร์ทรุดหนักลงถ้าพลังของค้อนควรจะปกป้องเธอในหนังครับเราจะได้เห็น flashback เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของเจนและทอจนทอนั้นวิงวอนต่อค้อนให้ปกป้องเจนเป็นเวทมนต์ที่ผูกพันกันเอาไว้ระหว่างโยเนียกับเจนฟอสเตอร์นั่นเองและในภายหลังครับเจนก็ได้กลายเป็นไมตี้ทอซึ่งความไม่สมเหตุสมผลมันอยู่ตรงนี้นี่แหละครับเพราะเมื่อเจนได้แปลงร่างเป็นไมตี้ทอร่างนี้ที่มาพร้อมกับพลังแห่งค้อนมันได้ดูดกลืนพลังชีวิตของเธอครับซึ่งเหมือนกับว่าถ้าเจนอยู่ในร่างไมตี้ทออาการเจ็บป่วยจากโรคมะเร็งก็จะหายขาดไปเลยแต่ทว่าถ้าเธอกลับมาอยู่ในร่างมนุษย์เหมือนเดิมอาการป่วยของเธอก็จะทรุดลงเรื่อยๆซึ่งมันไม่ควรเป็นแบบนี้เพราะการที่ทอสะกดค้อนโยเนียวัตถุประสงค์ก็เพื่อปกป้องเจนมันควรที่จะเสริมพลังให้กับเธอหรือรักษาเธอไปเลยไม่ควรจะมามีเอฟเฟกต์อะไรแบบนี้ที่ดูดกลืนกินพลังชีวิตเพราะก่อนหน้านี้ก็มีมนุษย์ใช้งานค้อนโยเนียมาก่อนเหมือนกันอย่างกัปตันอเมริกานั่นเองก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรส่งผลกระทบให้กับเขาเลยดังนั้นอาการเจ็บป่วยของเจนครับมันจึงไม่สมเหตุสมผลตามคำวิงวอนของทอที่ได้ขอให้โยเนียปกป้องเจนนั่นแหละครับมันน่าจะรักษาเจนด้วยซ้ำไม่ควรมีข้อเรียกร้องใดๆแต่สิ่งที่โยเนียเรียกร้องจากเจนคือชีวิตซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าอาวุธเทพชิ้นไหนเขาทำกันแบบนี้หรือเปล่าต่อมาครับทำไมทอไม่ใช้ Stormbreaker เพื่อไปพบ Eternity และขอพรให้ผู้คนกลับคืนมาหลังเหตุการณ์ snap ของธานอสในหนังเรื่องล่าสุดของทอครับเราได้เห็นแล้วว่าหลังจากที่กอได้ทำภารกิจของเขาสำเร็จเพื่อไปเข้าพบกับ Eternity และขอพรให้ทำลายล้างเทพเจ้าทั้งหมดแต่เขาก็กลับเปลี่ยนใจขอพรให้ลูกสาวของเขาฟื้นกลับคืนมาแทนนั่นหมายความว่ามันเป็นเรื่องง่ายมากที่ Eternity จะรับคำวิงวอนและให้สมดังปรารถนาแต่แน่นอนครับใน Avengers Endgame ทอที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้ถูก snap หายไปรวมถึงวอลคิรีด้วยก็เช่นกันทำไมสองคนนี้ไม่หารือกันกลับไปค้นหาเกี่ยวกับตำนานของทวยเทพหรือไปยังนครออมนิพอเทนหารือกับเหล่าเทพเจ้าก็น่าจะได้ความอะไรมาบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวของ Eternity ที่จะสามารถทำให้ความปรารถนาเป็นจริงได้ทุกอย่างและกุญแจสำคัญก็คือตัวทอเองนี่แหละที่ครอบครอง Stormbreaker อยู่ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่จะเข้าถึงตัวของ Eternity ได้และโดยในหนังเรื่องนี้ครับเหมือนทอเองก็จะรู้ว่า location ของ Eternity อยู่ที่ไหน แต่พวกเขาก็ไม่ทำตั้งแต่ Infinity War เป็นต้นมาทอก็กลายเป็นไอ้บื้อถือขวานและพลังสายฟ้าที่ไหลเวียนอยู่ในตัวก็ถูกอุดตันไปด้วยชาไข่มุกเพราะเพียงแค่ตัวเองนั้นเล็งไม่โดนที่หัวเลยทำให้เหล่าอเวนเจอร์ต้องคิดหาทางแก้กันเอาเองนั่นเองครับสิ่งที่ 3 ที่ยังดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ก็คือทำไมเหล่าผู้พิทักษ์ Guardian of the Galaxy จึงทิ้งทอถ้าหากพวกเขาต้องการทอมากกว่านี้ถึงแม้ว่าใน Thor Love and Thunder ในช่วงต้นนี้เราจะเห็นว่าทั้งทอและสตาร์ลอร์ดได้ยุติความขัดแย้งครั้งใหญ่ลงไปได้ว่าบนยานลำนี้ใครคุมแต่จากคำพูดของ Star-Lord ครับพลังของพวกเขาค่อนข้างที่จะมีระดับพลังที่ไม่เท่ากันซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวที่จะมีเทพอยู่ในหมู่ของพวกเขาเพราะมันทำให้ภารกิจง่ายขึ้นมากๆโดยในตอนเปิดเรื่องครับ Star-Lord บอกกับทอว่าพวกเขาต้องการใช้พลังของทอเพราะความแข็งแกร่งของเหล่า Guardian นั้นสู้ไม่ค่อยไหวดังนั้นในสมรภูมิ Welcome to the Jungle ทอจึงได้เข้ามาช่วยและจัดการศัตรูได้เพียงลำพังซึ่งความไม่ make sense ครับในข้อนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากแต่ทว่า relationship ของทอกับแก๊งผู้พิทักษ์ที่ออกปฏิบัติการร่วมกันมาอย่างน้อยก็มี 3-4 ปีแล้วกลับดูจืดจางและตัดเยื่อใยไปเลยในฉากที่ทอต้องแยกกับแก๊ง Guardian of the Galaxy ก็มีเพียงแค่ Star-Lord ที่ลงมาพูดคุยด้วยและไม่มีผู้พิทักษ์คนไหนเลยที่จะกล่าวอำลากับทออย่างน้อยๆความสัมพันธ์ของทอกับล็อกเก็ตหรือไม่ก็กู๊ดที่ฝ่าฟันอะไรกันมาเยอะพอสมควรมากมายแล้วก็ผ่านตาพวกเรามาแล้วก็ควรจะมีอะไรให้เห็นบ้างพูดอำลากันบ้างแต่ในหนังก็ไม่มีเลยมันเลยดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลครับถึงแม้ว่าทอจะกลับไปร่วมกับทีม Guardian ได้เมื่อไหร่ก็ตามทีเถอะสิ่งที่4ครับอันนี้ต้องบอกเลยว่ามีความชัดเจนมากๆในภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นก็คือวาฮาลาและคำถามก็คือโอดินจะอยู่ในวาฮาลาได้ยังไงถ้าเขาไม่ได้ตายในสนามรบจากที่ทอได้บอกกับเลดี้ซิฟในขณะที่นอนเจ็บเจียนตายอยู่ว่าเลดี้ซิฟจะไม่ได้ไปอยู่ในวาฮาลาถ้าหากเธอตายตอนนี้แต่เป็นแขนของเธอต่างหากที่ไปวาฮาลาเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เลดี้ซิฟได้ต่อสู้เยี่ยงนักรบกับกอ the God Butcher และเสียแขนไปนั่นเองแน่นอนว่าตามตำนานของชาวไวกิ้งสวรรค์ของพวกเขานั้นมีอยู่2ที่หนึ่งในนั้นก็คือวาฮาลาการที่จะไปวาฮาลาได้ก็คือต้องตายเยี่ยงนักรบในสมรภูมิครับตัวอย่างของเลดี้ซิฟได้บอกเราว่าเธอไปไม่ได้ครับเพราะสมรภูมิของเธอนั้นมันได้จบลงไปแล้วระหว่างการต่อสู้ของเธอกับกอนั่นเองแต่สำหรับโอดินครับผมมองว่ามันดูไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่ลองดูคลิปนี้ครับ
โอดิน หวังว่าท่านพ่อจะสถิตอยู่ในวาฮาลา ที่ซึ่งผู้กล้าคงอยู่นิรันดร์
แน่นอนครับว่ามันมีคำว่า maybe อยู่ในนั้นแต่ผมก็เชื่อว่าในนิยามของทอก็คือโอดินไปอยู่ในวาฮาลาแล้วและก็แน่นอนครับไม่มีใครปฏิเสธครับว่าโอดินนั้นเป็นยอดนักรบที่พิชิตได้ถึง9อาณาจักรแต่ทว่าการตายของเขามันคือการสิ้นสุดอายุขัยไป ซึ่งใน Thor Love and Thunder ก็ได้สร้างเงื่อนไขเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะต้องตายกลางสมรภูมิเท่านั้นถึงจะไปวาฮาลาได้จากจุดนี้ครับมันเลยดูไม่ค่อย make sense แน่นอนต่อมาครับผมทำไมวอลคิรีถึงไม่สู้กับกอถ้าหากเธอไม่กลัวตายหลังจากที่วอลคิรีได้กลายเป็นราชาของนิวแอสการ์ดแล้วส่วนเรื่องราวการเดินทางของเธอนั้นผมได้ทำเอาไว้แล้วบนลิงก์ตัว i ทางด้านขวาบนนี้ครับลองกดกลับไปดูได้วอลคิรีครับได้บริหารบ้านเมืองแห่งนี้ให้เฉิดฉายขึ้นมาได้อีกครั้งไม่เหมือนกับใครบางคนที่อยู่นานเกินไปแล้วซึ่งมันทำให้วอลคิรีครับรู้สึกเบื่อหน่ายกับวิถีชีวิตอันแสนสงบสุขเธออยากจะออกไปสู้และไม่กลัวตายอย่างที่เธอพูดไปในภาพยนตร์เรื่องนี้จนการมาถึงของกอครับเธอรู้สึกตื่นเต้นและมีไฟในการที่จะออกไปสู้ถึงแม้ว่าจะตายก็ตามเพราะถ้าหากว่าเธอตายกลางสมรภูมิเธอจะกลับไปสู่วาฮาลาอีกครั้งกลับไปหาพี่น้องของเธอนั่นเองแต่เมื่อสู้ไปสู้มาจนไตหายไปข้างหนึ่งวอลคิรีก็รู้สึกกลัวตายขึ้นมาเฉยเลยไหนว่าจะกลับไปวาฮาลากลับไปหาพี่น้องท้ายที่สุดแล้วก็ยกสายฟ้าที่ขโมยมาให้กับทอไปจัดการเพียงลำพังและเอามาเพกาซัสของเธอให้กับไมตี้ทอยืมไปเสริมทัพภายหลังกับทอซะอย่างนั้นไม่เห็นเหมือนที่คุยกันเอาไว้ในตอนแรกเลยครับสิ่งที่ 6 ครับที่ดูจะไม่ค่อย make sense สักนิดหนึ่งนั่นก็คือคอกมีพ่อพ่อไม่ใช่มีพ่อแม่ใน Love and Thunder ครับได้มีการส่งเสริมและพูดถึงเรื่องราวของ LGBTQ+ อยู่ด้วยซึ่งมันก็คือเรื่องราวของคอกเผ่าโคแนนที่มีตัวเป็นหินคอกได้อธิบายถึงการให้กำเนิดโคแนนน้อยว่าจะต้องทำยังไงบ้างแล้วได้บอกเราว่าเผ่าของพวกเขานั้นมีแต่ผู้ชายไม่มีเพศหญิงสักคนเดียวนั่นหมายความว่าการที่มีพ่อแม่ก็ควรจะต้องเรียกว่าพ่อพ่อเพราะเป็นเพศชายทั้งคู่เหมือนกับครอบครัวของอเมริกาชาเวสที่มีแต่แม่แม่ซึ่งก็ดูปกติไม่มีอะไรที่ไม่ make sense ใช่ไหมล่ะครับแต่ทว่าครั้งหนึ่งคอกเคยพูดเอาไว้ว่าเขานั้นมีแม่จากคลิปนี้นั่นเองครับ
นอกจากแม่ข้ากับแฟนแม่ที่ข้าเกลียด
นั่นแหละครับมันก็เลยดูไม่ make sense สักเท่าไหร่กับการที่คอกจะมีแค่พ่อพ่อแต่เรียกพ่ออีกคนนึงว่าเป็นแม่ก็คงได้มั้งต่อมาเป็นสิ่งที่ 7 ครับทำไมลูกชายของฮามดาวถึงไม่ถูกกล่าวถึงหรือปรากฏตัวในภาพยนตร์ก่อนหน้านี้ฮามดาวครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความสำคัญกับหนังทอมาโดยตลอดใน Thor Love and Thunder ก็ยังมีการเอ่ยถึงและปรากฏตัวมานิดหน่อยแต่สิ่งสำคัญในหนังเรื่องนี้คือบอกเราว่าฮามดาวนั้นมีเมียมีลูกที่มาลี้ภัยอยู่ที่นิวแอสการ์ดซึ่งลูกชายของฮามดาวนั้นมีพลังที่เหมือนกับพ่อมากๆแต่ทว่าก่อนหน้านี้จากหนังเรื่องต่างๆที่ผ่านมาไม่ได้มีตะกอนอะไรที่จะบ่งบอกได้เลยว่าฮามดาวเคยแต่งงานและมีลูกแต่ทว่าในหนังทอภาคล่าสุดครับลูกชายของฮามดาวก็ได้ปรากฏตัวออกมาและเติบโตเป็นวัยรุ่นแล้วซึ่งมันก็ดูค่อนข้างที่จะจับยัดพอสมควรเพราะก่อนหน้านี้ไม่มีการเอ่ยถึงมาก่อนเลยแต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าในระหว่างการทำลายล้างชาวแอสการ์ดของธานอสฮามดาวที่ตายในเหตุการณ์นี้ลูกเมียของเขา ก็อาจจะแยกตัวออกมาพร้อมกับกลุ่มของวอลคิรีตรงมาตั้งรกรากที่นิวแอสการ์ดนั่นเอง จริงๆ ถ้าจะแถใส่ story ประมาณนี้ก็พอจะได้อยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าจังหวะ time skip มันค่อนข้างเยอะพอสมควร กับเรื่องราวของชาวแอสการ์ดหลังเหตุการณ์ทอแร็กนาร็อกแต่ยังไงมันก็ยังดูไม่ค่อย make sense อยู่ดีนั่นแหละ กับการที่ไฮมดัลจะมีเมียและลูกชายและเติบโตขึ้นมาได้ขนาดนี้ และสุดท้ายท้ายสุดครับทอจะทำงานกับนิกฟิวรี่ได้อย่างไร ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดความสัมพันธ์ของเขากับเจน นี่คือต้นตอของสาเหตุการเลิกราของทอและเจนฟอสเตอร์ก็ว่าได้ครับ ซึ่งเป็นประเด็นเกี่ยวกับอาชีพของทั้งสองที่ไม่ค่อยตรงกัน จากในหนังเรื่อง Thor Love and Thunder ที่พยายาม flashback ให้เราได้ดูถึงเหตุผล และสิ่งต่างๆ นานามากมาย ที่จะมาส่งต่อในภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่จากจุดนี้ครับ มันก็อาจจะดูไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่ เพราะใน MCU เราได้เห็นว่าทอนั้นมักจะทำงานอยู่กับ Avenger ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นไปได้เลย ถ้าหากทอจะทำงานกับนิกฟิวรี่เพราะถ้าเรียงลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่ความสัมพันธ์ความรักของทอและเจน ที่กลับมาสานสัมพันธ์กันใน end credit ของ Thor The Dark World ซึ่งถ้าลองนึกกันดีๆเหตุการณ์ครั้งนั้น เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ชิลล่มสลายไปแล้ว และนิกฟิวรี่ก็ต้องหาที่ซ่อนตัว เอาจริงๆนะครับ คนที่โทรตามทอนั้นควรจะเป็นโทนี่สตาร์กมากกว่า เพราะนั่นคือองค์กรล่าสุดที่เขาทำงานด้วยอเวนเจอร์นั่นเอง ที่ออกตามเช็ดตามล้างพวกไฮดราหลังชิลล่มสลาย เหล่าอเวนเจอร์บุกฐานที่มั่นของพวกไฮดราที่แล้วที่เล่า เพื่อออกตามหาคทาของโลกิ ซึ่งทอเองก็มีส่วนร่วมมากกับภารกิจในครั้งนี้ จนเราได้เห็นตอนจบภารกิจนี้ในต้นเรื่องของ Avenger Age of Ultron ทอได้บอกว่าเจนฟอสเตอร์ได้ย้ายไปอยู่ที่ไหนสักที่ไกลมากๆ และได้รับรางวัลโนเบลแล้วด้วย
พูดกันว่าเจนน่ะได้ รางวัลโนเบลอะนะ
ซึ่งตอนนี้นี่แหละครับ ทั้งคู่ก็น่าจะเลิกรากันไปแล้วนั่นเอง และหลังจากจบอเวนเจอร์ภาคที่ 2 ไป ทอก็ออกจากโลกไปอีกนานเลยครับ มันก็เลยดูไม่ค่อย make sense ว่าทอนั้นจะไปทำงานกับนิกฟิวรี่ได้ในตอนไหนนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือ 8 สิ่งที่ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลในภาพยนตร์เรื่อง Thor Love and Thunder บางอันก็เป็นตะกอนเล็กๆ น้อยๆครับ ซึ่งผมเองก็ยังเชื่อว่ายังมีอีกหลายจุดเลยทีเดียว ที่ยังรอการค้นพบจากเพื่อนๆอยู่ ยังไงก็ช่วยเสริมเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันแล้วครับผม ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ